เดี๋ยวพี่หมีจะมาสอนสมัคร PingPong Payment นะคะ เอาไว้ให้เรามีธนาคารในอเมริกาเพื่อรับเงินจาก KDP นะคะ พี่หมีก็ได้สอนสมัครที่ Payoneer ไปแล้ว แต่ Payoneer เนี่ยก็จะมีปัญหาหลายอย่างเนาะ ต้องยืนยันตัวตนเป็นเอกสารภาษาอังกฤษ แล้วก็บังคับยอดด้วยใช่ไหมคะ ส่วน Wise เนี่ย ตอนนี้มีปัญหาเรื่อง USD balance เขา error อยู่ เราก็ไม่ได้บัญชีของอเมริกาอีกนะคะ พี่หมีก็เลยสมัครที่ PingPong Payment ให้ดูอีกที่นะคะ เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ ก่อนสมัครก็มาดูกันก่อนว่า PingPong อ่ะดีหรือไม่ดียังไงกว่าอันอื่นนะคะ อันนี้เป็นแบบคร่าวๆเท่านั้นนะคะ พี่หมีไม่ได้ลงในรายละเอียดลึกนะคะ อันแรกเขาก็จะดีตรงที่ว่าเงินเข้าตามยอดเป๊ะเลยนะคะ ไม่มีค่าธรรมเนียมตอนรับเงินด้วย เราก็รู้อยู่ว่า Amazon KDP อ่ะเงินเข้าอ่ะมาประมาณ 7-8 ประเทศอ่ะ แต่ละค่าเงินก็ไม่เท่ากันเนาะ บางทีไม่ถึง 1 ดอลลาร์ด้วยซ้ำนะคะ บางทีก็ 2-3 ดอลลาร์น่ะ ถ้าเป็น Payoneer เนี่ยยอดเงินไม่ถึง100เหรียญเนี่ยเขาก็จะหักยอดละ 1 เหรียญนะ บางคนได้โอนมา 2 เหรียญนะหักไปตั้ง 1 เหรียญแล้วอะไรอย่างเงี้ย ที่ PingPong เนี่ยเหมาะสำหรับมือใหม่มากเลยนะคะ เพราะว่ายอดเงินไม่ถึง100เหรียญนะเขาก็จะไม่หักอะไรเลยนะคะ ยอดเป๊ะไม่หักเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของ PingPong นะคะ อันที่ 2ที่เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาจะถอนเงินจาก PingPong อ่ะเข้าธนาคารไทยเนี่ยเข้าได้ทันทีเลยนะคะ ยกเว้นดึกเกินไปนะคะ ที่อาจจะยังไม่เข้านะคะ นอกนั้นก็เข้าได้ทันทีเลยแหละ แต่ว่าก็มีข้อเสียอยู่อันนึงนะคะ ตรงที่ว่าอัตราแลกเปลี่ยนของ PingPong เนี่ยตอนแปลงเป็นเงินไทยอ่ะจะแพงกว่า Payoneer หน่อยนึงนะคะ ประมาณ 0.5 สตางค์ค่ะ ต่อดอลลาร์หนึ่งก็ถือว่าน้อยนะ แล้วข้อดีอีกอันนึงชอบมากๆ ก็คือว่าเขามี Line Official อ่ะ มีเจ้าหน้าที่คนไทยนะคอยตอบคำถามคอยดูแลเรานะคะ ก็เลยว่ามีอะไรสงสัยเกี่ยวกับ PingPong Payment เนี่ยก็สามารถที่จะถามเข้าไปใน Line Official ได้เลยนะคะ ตอบเร็วมากค่ะอันเนี้ยก็จะเป็นคำตอบนะว่าเราควรจะเลือก PingPong Payment ไหม ทีนี้มาดูกันต่อนะคะว่าอยากจะสมัคร PingPong Payment ละ แต่ว่าจะต้องใช้หลักฐานอะไรบ้างอันแรกก็คือใช้บัตรประจำตัวประชาชนหน้าหลังถ่ายรูปมานะคะ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยเป็นคนละไฟล์กันนะคะ เป็น JPG นะคะ หรือ JPEG นะคะอันที่ 2 จะต้องมีบิลยืนยันที่อยู่ เช่น ใบแจ้งหนี้บัตรเครดิต บิลค่าน้ำ บิลค่าไฟ บิลค่าโทรศัพท์นะคะ หรือว่าเป็น statement ธนาคารก็ได้ ซึ่งเป็นภาษาไทยได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ถ่ายรูปมาเป็นไฟล์ JPG เหมือนกันนะคะ ถัดไปเนี่ยก็ต้องมีเบอร์โทรศัพท์ มีโทรศัพท์ไว้สแกนใบหน้าตอนยืนยันตัวตนค่ะ อันนี้ก็ไม่ยากอะไรเนาะ อีกอันหนึ่งที่เขาต้องการก็คือว่าเป็นภาพหน้าจอของ dashboard นะคะ หรือว่าเป็น Account Detail ก็ได้นะคะ ของแพลตฟอร์มที่เราทำงานอะของ Amazon KDP พี่หมีก็ได้อะไร screenshot หรือว่าแคปหน้าจอนะคะ เป็น Account Detail ไปก็ผ่านนะคะสำหรับใครทำที่แพลตฟอร์มอื่นก็ใช้หน้า dashboard ก็ได้นะคะอันนี้ก็ไม่ยากอะไรเนาะข้อสุดท้ายก็คือหน้าสมุดธนาคารไทย อันนี้ก็ไม่ยากใหญ่เลยนะคะ เป็น 5 ข้อนี้แหละค่ะ เตรียมไว้ก่อนที่จะสมัครนะคะ จะได้สมัครเร็วค่ะ ทีนี้เราก็จะมาสมัคร PingPong กันแล้วเนาะเผอิญที่ Facebook กับที่ YouTube อ่ะเขาไม่ให้วางลิงก์ PingPong พี่หมีก็เลยต้องวางลิงก์ผ่าน Google Doc นะคะ พี่หมีวางลิงก์ Google Doc เนี่ยไว้ให้แล้วนะคะ ที่โพสต์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ใต้คลิปนะคะ ก็ Copy มาเลยค่ะ นำมาวางที่ช่อง URL เลยค่ะ แล้วก็ Enter นะคะ พอ Enter ก็จะได้ลิงก์ที่พี่หมีแชร์มานะคะ Copy ลิงก์เลย เอาไปวางที่ช่อง URL เลยค่ะ แล้วก็ Enter นะคะ พอ Enter มาเราก็จะได้หน้านี้นะคะ เขาจะขึ้นมาเป็น United States นะคะ ให้ drop down ลงมาตรงนี้นะคะ drop down ตรงมาตรงนี้เลือกเป็น Thailand ค่ะ แบบนี้นะคะ เลือกเป็น Thailand คลิก Accept Payment นะคะ เขาก็จะขึ้นกรอบสีฟ้ามา พอขึ้นกรอบสีฟ้ามาเหมือนเราได้เลือกแล้วนะ เครื่องหมายถูกตรงนี้ด้วยอ่ะ ให้คลิกที่ Next เลยนะคะ พอคลิก next แล้วก็จะขึ้นหน้ารายละเอียดของบัญชีมานี่ให้เราไปกรอกกันเลยค่ะ ก็กรอกตามนี้เลยนะคะ อันที่ 1 คืออีเมลเรานะคะ อันที่ 2 ตั้ง password เลย แล้วก็ confirm ใส่ password อีกรอบนึง เบอร์โทรศัพท์ตัดศูนย์ออกไปก็ได้นะคะ ใส่ไป เสร็จแล้วก็ให้ไปดู OTP นะคะเขาจะส่งเลข OTP มาให้ เราก็กรอกเลข OTP ไปนะคะ เสร็จแล้วคลิก I have read and agree เลยค่ะ แล้วก็คลิก create เลยค่ะ พอ create เสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นมาบอกว่าให้ไป activate PingPong Account อะที่อีเมลของเรานะคะ ให้ไปดูที่อีเมลค่ะ ที่อีเมลนี่ลองดูตรงนี้นะคะ เขาจะเขียนว่า activate your PingPong account เนี่ย เปิดเข้ามาดูในตัวอีเมลเนี่ย จะมีคำว่า activate now เนี่ยให้คลิกตรงนี้เลย แล้วเขาก็จะขึ้นหน้านี้มาให้ค่ะ ให้เราใส่อีเมลและ password เหมือนกับตอนที่เราสมัครเมื่อกี้เลยค่ะ ใส่ไปนะคะ เสร็จแล้วคลิก sign in ค่ะ เขาก็จะขึ้นหน้านี้มาให้เลยนะคะ ก็คลิกที่ Set up Account อันนี้แหละค่ะ ก็จะมีส่วนที่เราจะต้องกรอกอะ3ส่วนนะคะ ตรง Basic Information ตรง Business Information แล้วก็ตรง Bank Account นะคะ เดี๋ยวเรามากรอกส่วนแรกกันก่อน ตรงนี้ให้ drop down เป็น Thailand เลยนะคะ หรือว่าพิมพ์เข้าไปก็ได้ค่ะ เป็น Thailand ส่วน Account Type นี่ให้ drop down ลงมา แล้วให้เลือกเป็น Individual ค่ะ แล้วก็คลิก Next เลยค่ะ ตรงนี้เขาสรุปมาให้ก็คลิก Continue ทีนี้เราก็จะมากรอกส่วนที่ 2 กันนะคะ กรอกตามนี้เลย อันนี้ก็เป็นชื่อจริงนามสกุลจริงนะคะ อันนี้เป็นชื่อจริง นี่นามสกุลจริงนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ โอเค วันเกิดนะคะ ให้ติ๊กตรงปฏิทินนะคะ ให้เลือกตรงปฏิทิน ประเทศนะคะ ไทยแลนด์ค่ะ อันนี้เป็นจังหวัด บ้านเลขที่ Zip code นี่คือรหัสไปรษณีย์นะคะ City คืออำเภอนะ สัญชาตินะคะ เอาเป็นไทยแล้วกัน ให้ติ๊กตรงNational ID นะคะ คือบัตรประชาชน แล้วก็กรอกหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลักลงไป แล้วก็เลื่อนลงข้างล่างนะคะ เลื่อนลงข้างล่าง มีscroll bar เลื่อนลงข้างล่างนี่ก็ จะเห็นว่าเขามีบวกอยู่ 3 อัน นั่นก็คือให้เราอ่ะอัปโหลดรูปภาพเข้าไปนะคะ เดี๋ยวมีอะไรบ้าง เดี๋ยวพี่หมีจะพาไปดู อันนี้ก็จะเป็นบัตรประชาชนของเราด้านหน้านะคะ อัปโหลดเข้าไปเลยนะคะ อันนี้เป็นบัตรประชาชนด้านหลังนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบิลค่าน้ำค่าไฟ หรือว่า statement หรือว่าใบแจ้งหนี้บัตรเครดิต คือเป็นใบอะไรก็ได้ค่ะ เป็นใบบิลที่มีที่อยู่ของเราแล้วก็ชื่อของเราที่ตรงกับสมัครก็ใช้ได้หมดนะคะ เป็นภาษาไทยก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นภาษาอังกฤษ เนี่ยค่ะ อัปโหลดเข้าไปนะคะ3รายการแบบนี้นะคะ เลื่อนลงมานะคะ เลื่อน scroll bar ลงมาเนี่ย ก็จะเจอ QR code ให้เอาโทรศัพท์มือถือเข้ามาส่อง QR code ตรงนี้เลยนะคะ ถ้าส่อง QR code เนี่ยเขาจะขึ้นเป็นลิงก์แล้วเราแตะลิงก์แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นหน้าขาวเนี่ย ก็ให้กลับมาคลิกที่ click here ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ พอคลิกตรงนี้แล้วเนี่ยเขาก็จะพาเราให้มายืนยันตัวตนอีกรอบหนึ่งโดยติ๊กเป็นว่าเราอยู่นอกสหรัฐอเมริกา เสร็จแล้วคลิกดำเนินการต่อ แล้วเขาก็จะพามาหน้าเดิมค่ะ เป็น QR code อันใหม่นะคะ ให้เอาโทรศัพท์มือถือส่อง QR code รอบนี้ได้เลยนะคะ แต่รอบนี้เขาจะ action แล้วค่ะ เขาก็จะขึ้นมาให้เราเซลฟี่นะ เราก็เซลฟี่ไป เขาให้หมุนซ้ายหมุนขวา หมุนอะไรก็ตามนะคะ ก็จัดไปค่ะ พอเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะขึ้นมาว่าขอแสดงความยินดีนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็ถือว่าโอเคละ พอกลับมาหน้านี้ตรง QR code เนี่ยเขาจะขึ้นเป็นสีเขียวแล้วก็มีเครื่องหมายถูกแบบนี้นะคะ ถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่าเรายืนยันตัวตนด้วยการเซลฟี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เลื่อนลงมากรอกข้อมูลถัดไปได้เลยค่ะ อันนี้ก็เหมือนจะถามว่าเราขายอะไรแพลตฟอร์มอะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็drop down ลงมานะคะ อยู่ล่างๆเลยนะคะ ให้เลือกเป็น graphic design นะคะ แล้วก็เป็นฟรีแลนซ์แบบนี้แหละ ส่วน Business URL เนี่ยให้เราลง amazon.com ไปเลยนะคะ ถัดมาอันเนี้ยเป็นเครื่องหมายบวกอันนี้ก็คือให้อัปโหลดรูปอะไรอะรูป screenshot dashboard น่ะเข้าไปนะ ของ Amazon ก็จะเป็น Account Detail อ่ะเดี๋ยวพี่หมีให้ดูเนี่ยค่ะ ถ้าเป็น Amazon KDP นะคะ ก็มาที่หน้า Account Detail นี่แหละ ให้มีชื่อของเรานะคะ มีที่อยู่ที่ตรงกับที่เราสมัครเมื่อกี้อะค่ะ ก็โอเคแล้ว แล้วก็แคปหน้าจออันเนี้ยส่งไปค่ะ แล้วก็กรอกที่อยู่นะคะ กรอกไปเลย กรอกอีกรอบ กรอกหลายรอบอยู่ เบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ รหัสไปรษณีย์แล้วก็คลิก next ได้เลย เขาจะถาม submit อีกครั้งหนึ่งนะคะเราก็ submit ไป พอขึ้นหน้านี้ปุ๊บ เราก็เลือกเป็น เป็น personal account นะคะ อันนี้เป็นส่วนของการกรอกธนาคารไทยแล้วค่ะ Bank Location แล้วก็ติ๊กเป็น Thailand นะคะ ส่วน Currency นี่ค่าเงินอะไรเราเลือกค่าเงินบาทไปเนาะ Account Holder Name นี่หมายถึงว่าชื่อผู้ถือบัญชีนะคะ ธนาคารไทยอะชื่ออะไรอาศัยไปเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะคะSwift Code นะคะ Swift Code เนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าต้องใช้อะไรเนี่ย ให้ไปที่ Google ค่ะ พี่หมีมาที่ Google แล้วนะคะ แล้วก็ให้พิมพ์ไปเลยนะคะว่า Swift Code ของธนาคารอะไรก็ตามอ่ะที่เรากรอกไป เดี๋ยวพี่หมีจะพิมพ์ไปเลยนะคะว่า Swift Code ของ ธนาคารกสิกรไทย Enter เนี่ยเขาก็จะขึ้นมาเลยนะคะ ขึ้น Swift Code ไปเลยให้เรา Copy ตัวนี้แหละ เนี่ย Copy อันนี้แหละ ไปใช้เลยค่ะ พอได้มาแล้วเราก็มากรอกนะคะ Swift Code นะคะ Bank Name ก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ Bank Code นี่แหละที่เราต้องหา Bank Code เนี่ยให้เอาสมุดบัญชีนะคะ มาดูเลยค่ะ นี่ค่ะ อยู่นี่นะคะ Bank Code อยู่ตรงนี้ค่ะ เลข 4 ตัวเอามากรอกเลย กรอก Bank Code ไปเรียบร้อยแล้วนะ scroll bar ลงมาข้างล่างนะคะ หมายเลขบัญชีธนาคารไทยของเรานะคะ กรอกไปค่ะ 2 อัน 2 ช่องกรอกเหมือนกันเลย แล้วตรงเลขบวกเนี้ย รูปถ่ายหน้าบัญชีธนาคารนะคะ ก็ได้มาแบบนี้ค่ะ แล้วก็คลิก Submit ได้เลย พอคลิก Submit แล้วเนี่ยเขาก็จะเด้งมาหน้า dashboard อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็จะมีบอกว่าให้รอ under review อะรอตรวจสอบประมาณ 1-2 วัน แล้วคอยให้ pay attention อีเมลไว้ คือคอยเช็คอีเมลเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เข้ามาเช็คอีเมลนะคะ ก็ไม่มีอะไร อันนี้เขาเป็นแจ้งเตือนเฉยๆว่าเราทำขั้นที่1สำเร็จแล้วเนาะ ถัดมาเราก็ทำขั้นข้อที่2สำเร็จแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่ายังแอปพูไม่เสร็จน่ะเขายังตรวจไม่เสร็จแล้วเราเข้ามาคลิกอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเขาก็จะขึ้นว่ายังอยู่ภายใต้การตรวจสอบนะ ยังไม่เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็คือว่ายังตรวจสอบไม่เสร็จ ก็ไม่เป็นไรก็รอไปอีกวันหนึ่งนะคะ ผ่านไป 3 วันพี่หมีก็ได้ has been approved เนี่ย ถ้าเกิดมีมาคำนี้แสดงว่าเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เขาให้เราผ่านละพวกยืนยันตัวตนรูปถ่ายที่เราอัปโหลดขึ้นไปใช้ได้หมดแล้วนะคะ ให้คลิก sign in ตรงนี้เลยค่ะ พอคลิก sign in เรียบร้อยแล้วอะเขาก็ให้เรามากรอกอีเมลอันที่เราลงสมัครไปอะแล้วก็ password ด้วยนะคะ ติ๊กอันนี้ไปด้วยก็ได้ remember me อะเพื่อที่เขาจะได้จำให้เรา แล้วก็คลิก sign in เลยค่ะ ก็จะมาหน้านี้ให้คลิก ตัวนี้ค่ะ global account นะคะ เพื่อขอบัญชีธนาคารต่างประเทศนะคะ คลิก global account คำนี้ แล้วก็เลือกเครื่องหมายบวก Apply for Global Account เลยค่ะ เขาก็จะถามเราว่าเราต้องการค่าเงินอะไรก็ลงเป็น USD ไปเนาะสำหรับคนทำ Amazon นะคะ Amazon KDP เลือกเป็น USD เลยนะคะ drop down ลงมาเลือกนะคะ Bank Location ก็คือเขาถามว่าจะเอาธนาคารที่ประเทศอะไร แล้วก็ drop down ลงมาเลือกเลย เป็นอเมริกานะคะ เสร็จแล้วก็คลิก next ค่ะ พอโชว์หน้านี้ปุ๊บเนี่ย อย่าไปติ๊กแถวๆนี้นะคะ ไม่ไปจะมีกล่องเล็กๆอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นกล่องเล็กๆสีขาวเนี่ยให้ติ๊กให้ตรงนะคะ ตรง e-commerce platform นะคะ คลิกตรงนี้ให้มาคลิกตรงนี้ค่ะ พอเลือก e-commerce platform แล้วเนี่ยเขาจะมีกรอบสีฟ้าๆขึ้นรอบๆตัวนี้ ให้คลิก next ได้เลยค่ะ พอถึงหน้านี้เนี่ย ให้เลือกแพลตฟอร์มที่เราจะทำงานนะคะ ของพี่หมีก็เลือก amazon.com Amazon AE อะไรก็ได้อะเราทำงานกับอะไรก็เลือกติ๊กไปอันนั้นเลย ช่องนี้ไม่ต้องกรอกนะคะ พี่หมีไม่ได้กรอก ช่องนี้ไม่ต้องกรอก เลื่อนลงมาเนี่ยเขาก็จะถามว่าคาดว่าเราอ่ะจะมีรายได้ประมาณไหนเลือกอันไหนก็ได้นะคะ ต่อเดือนค่ะ ส่วนช่องนี้เขาถามว่าเป็นแพลตฟอร์มอื่น ๆ ที่ไม่มีในรายการหรือเปล่า ก็ให้เราติ๊กแล้วเติมเข้าไปก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็คลิก next เลยค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราเลือกหลายอันเนี่ยเขาจะขึ้นถามเรานะคะ แล้วให้คลิก confirm แต่ถ้าเราเลือกอันเดียวอ่ะ amazon.com อันเดียวอ่ะ ก็จะไม่มี pop up อันนี้ขึ้นมานะคะ อันนี้ถ้ามีขึ้นมาเราก็คลิก confirm เลยค่ะ พอมาหน้านี้ปุ๊บแล้วเนี่ย เราเลือกเป็นอเมริกาถูกไหม เขาก็จะให้ธนาคารมา 2 อัน คือ JP Morgan กับ East West นะคะ East West Bank แต่พี่หมีดูแล้วเนี่ย JP Morgan เนี่ย ค่าธรรมเนียมไม่มีนะคะ อันนี้ค่าธรรมเนียมแพงอะ่ะ ตั้ง 5 เหรียญแน่ พี่หมีก็เลยเลือกอันบนนะคะ เขาก็recommend อันนี้มาด้วยแหละ เลือกอันบน ก็จะมีกรอบสีฟ้าๆขึ้นมาเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าเราเลือกแล้วแล้วก็คลิก submit ค่ะ แล้วก็คลิก done ค่ะ ก็มาหน้านี้นะคะ เนี่ยคือรายการที่เราเลือกเป็นอเมริกานะคะ เนี่ย Bank Location เป็นอเมริกา แล้วก็เป็นค่าเงิน USD นะคะ แต่ว่าไม่มีรายละเอียดให้เราเลยอะ่ะ เราจะเอาไปกรอกในช่อง Getting Paid ของแพลตฟอร์มยังไงนะคะ ให้คลิกที่ Active เลยค่ะ พอคลิก Active เนี่ยถึงจะมีเห็นไหมคะ เนี่ย Bank Name Bank Name คือชื่อธนาคารนี้นะคะ Bank Location เนี่ยเป็น United States นะคะ ก็คืออเมริกาเนาะ แล้วก็ผู้ถือบัญชีเนี่ยก็เป็นชื่อของเราอะที่กรอกเข้าไปในระบบนะ แล้วก็เป็นแบบ checking นะคะSwift Code ก็มีมาให้เนาะ แล้วก็ routing number ก็มีมานะคะ อันนี้ค่ะ หมายเลขบัญชีธนาคารก็อันนี้ครบหมดเลยมีที่อยู่ด้วย อันนี้แหละที่เราต้องการที่จะเอาไปกรอกใน Amazon KDP หรือว่าแพลตฟอร์มอื่น ๆ ที่เราใช้นะคะ เอาไปกรอกได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้ปิดตรงนี้นะคะเขาไม่มีหน้าไหนนี่ปิดตรงนี้ กากบาท อ่ะทีนี้มีบัญชีรับเงินแล้วเนาะแล้วทีเนี้ยเราจะถอนเงินทำไงอ่ะมีถอนตรงไหนอ่ะเดี๋ยวพี่หมีพาไปดูนะคะ วิธีการถอนเงินจาก PingPong เข้าธนาคารไทยค่ะ เปิดมาหน้า dashboard เลยค่ะ ถ้าสมมติว่าเรามีเงินเข้าเนี่ย ตรงนี้เขาจะมีรายการเนาะ จาก amazon.com เท่าไหร่นะ จาก Amazon EA เท่าไหร่นะคะ จาก Amazon Japan เท่าไหร่ หรือว่าจากแพลตฟอร์มอื่นๆน่ะเท่าไหร่นะคะ ก็จะเรียงกันเต็มนี้เลย แล้วก็ยอดก็จะมารวมอยู่ตรงนี้นะคะ ยอดจะมารวมอยู่ตรงนี้ ถ้าเราจะถอนทำไง ก็ให้มาตรงนี้ค่ะ withdraw เนี่ยที่แปลว่าถอนอะคลิกตรงนี้เลย ก็จะมาหน้านี้ค่ะจำนวนเงินก็จะถูกโชว์อยู่บนนี้นะคะ 30,000 ดอลลาร์นะคะ สมมุตินะคะ 30,000 ดอลลาร์แล้วก็ drop down ตรงนี้มาเลยค่ะ ให้เลือกธนาคารที่เรากรอกไว้นะคะ อันนี้พี่หมีเลือกกสิกรเนาะ drop down ลงมา แล้วจำนวนเงินที่จะถอนมี 30,000 ดอลลาร์ จะถอน 500 ก็ได้นะคะ ใส่จำนวนเงินที่จะถอนไปแล้วก็คลิก submit ได้เลยค่ะ ใช้เวลาไม่นานนะ เข้าแทบจะทันทีเลยค่ะ นอกจากว่าไม่ใช่ business day นะคะก็อาจจะต้องรอหน่อย แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ย เข้าทันทีเลยค่ะ ก็ถือว่าเร็วมากๆเลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว จะว่าสมัครยากก็ไม่ยากนะคะ จะว่าสมัครง่ายก็ไม่ง่ายค่ะ แต่ก็ทำได้นะ ดีตรงที่ว่าเอกสารภาษาไทยก็ส่งผ่านเนี่ยแหละค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าถ้าเราติดปัญหาอะไรเนี่ย เราจะติดต่อเจ้าหน้าที่ของ PingPong Payment ได้ยังไง เขามีเจ้าหน้าที่คนไทยนะคะ แล้วก็ตอบเร็วมากเลยค่ะ add ไลน์ไว้นะคะ หรือว่า add ID ไลน์ก็ได้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ก็ถือว่าน่าใช้นะคะ PingPong Payment เนี่ยพี่หมีเองก็ชอบนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็มีธนาคารอเมริกาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีไลน์ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ PingPong Payment เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ไปทำงานกันให้สนุกเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ